สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมานะคะ รีวิวนะคะ โมเดลนะคะ สัตว์ป่านะคะ มากมายเลยนี่ น้องๆเห็นไหมคะ นี่โมเดลสัตว์ป่าเยอะแยะไปหมดเลย มีตั้งแต่นะคะ ไดโนเสาร์ ช้าง นี่ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ มีตั้งแต่นะคะ ตัวเล็กๆนะคะ ตัวเล็กๆแบบนี้ก็มีนี่ค่ะ นี่ เห็นไหมคะ นี่อันนี้ไดโนเสาร์ตัวเล็กค่ะ นี่ลิงตัวเล็กก็มีนะคะ นี่โมเดลสัตว์ป่านะคะ หมีแพนด้า อันนี้นะคะ แพะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้แพะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าโมเดลสัตว์ป่าของเรานะคะ มีตัวไหนบ้างนะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวพี่จับอันไหนได้นะคะ ก็ ก็จะรีวิวเลยนะคะ นี่ อันนี้นะคะ เป็นไดโนเสาร์ นี่ ไดโนเสาร์แบบมีหนามนะคะ นี่ ตัวนี้นะคะ จะนิ่มๆหน่อยนะคะ นี่ บีบได้นะคะ แต่อย่าบีบแรงนะคะ ตัวน้องจะแตกค่ะ ตัวนี้นะคะ ฮิปโปค่ะ เป็นยางนะคะ นิ่มเหมือนกันค่ะ นี่ ตัวนี้นะคะ เป็นกระทิงนะคะ กระทิงป่านะคะ ตัวนี้นะคะ ก็บีบได้เหมือนกันค่ะ โมเดลของสัตว์ป่าตัวนี้บีบได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะออกแข็งๆนิดนึงค่ะ ช้างค่ะ ช้างนี่ก็บีบได้เหมือนกันค่ะ เป็นยางนะคะ นี่ สิงโต สิงโตเจ้าป่านะคะ ตัวนี้นะคะ แข็งมากเลยค่ะ บีบ บีบแทบจะไม่ได้เลยนะคะ นี่ แต่ก็ยังบีบได้นะคะ นี่ค่ะ ต่อมานะคะ เป็นยีราฟนะคะ คอยาว นี่ จีราฟ จีราฟบีบได้ไหม จีราฟบีบได้ค่ะ นี่ เป็นจีราฟนะคะ ต่อมาเราดูอะไรอีกดี เป็นม้าค่ะ ม้านะคะ ม้าก็บีบได้เหมือนกันค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะทำมาจากยางนะคะ โมเดลของเล่นชิ้นเล็กนะคะ อย่าง อย่างนี้นะคะ ต่อมานะคะ เป็นไดโนเสาร์ อู้ พันธุ์อะไรคะเนี่ย คอยาวมากเลยค่ะ นี่ค่ะ คอยาวยาวน้องๆเห็นไหมคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ นี่ คอยาวนะคะ พับคอได้หรือเปล่าได้นะคะ นี่ สวัสดีครับ เด็กๆ นี่ โอ้ ทักทายเด็กๆด้วยนะคะ นี่ ต่อมานะคะ เป็น ม้าลายไหม ม้าลายสีนี้ ม้าลายสีอะไรเอ่ย ม้าลายสีฟ้านะคะ นี่ น่ารักนะคะ ต่อมานะคะ เป็นไดโนเสาร์ไทรเซราทอปส์นะคะ นี่ค่ะ โอ้ย เยอะแยะมากมายเลยค่ะน้องๆ ไดโนเสาร์สีแดง นี่ค่ะ เดี๋ยวนะ แอบเห็นอะไรเอ่ย ฮิปโป นี่ อู้ ฟันเหลืองมากเลย ฮิปโป นี่ค่ะ นี่ ต่อมามีอะไรอีก แพะค่ะ แพะ ช้างตัวน้อย นี่ แล้วก็มีช้างตัวเล็กตัวน้อยด้วยค่ะ นี่ แล้วก็มี วัวหรือเปล่า วัวนม นี่ไง วัวนมจริงๆด้วย อันนี้เป็นวัวนมนะคะ เสือดาว โมเดลเสือเสือดาว โมเดลสัตว์เสือดาว สิงโต นี่ค่ะ โมเดลม้าตัวเล็กค่ะ นี่ นี่ค่ะ ก็มีอะไรอีกนะ โอ้ มียีราฟหลายตัวนะคะ หลายสีด้วยนะคะ นี่ ยีราฟ นี่ค่ะ ชีราฟนะคะ นี่ ลิงค่ะ ลิงตัวเล็ก นี่ ลิงก็มา ลิงก็มี ช้าง อู้ อันนี้วัวตัว ตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ วัวนมนี่ค่ะ นี่ นี่ค่ะ คร่าวๆนะคะ ให้น้องๆดูนะคะ ว่ามีสัตว์อะไรบ้างนะคะ วันหากน้องๆนะคะ ชอบคลิปนี้นะคะ กดติดตามไว้เลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ วันนี้นะคะ พี่กับโมเดลสัตว์ป่าทั้งหลายนะคะ นี่ที่มารีวิวให้น้องๆดูไปก่อนนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ